สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผ่านธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ จะมีการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้ว ทุกวันที่ สิบ ของเดือน หากเดือนใดวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดราชการ จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆ จะไปลงทะเบียนเตรียมตามนี้ผ่านแน่นอน หนึ่ง แบบคำร้องขอลงทะเบียน ดลศูนย์หนึ่ง ขอรับกับเจ้าหน้าที่ สอง แบบรับรองสถานะของครัวเรือน ดลศูนย์สอง ขอรับกับเจ้าหน้าที่ สาม บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง สี่ สูติบัตรเด็กแรกเกิด ห้า สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครอง บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกธนาคารออมสิน หรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น หก สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่หนึ่งที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ ในกรณีที่สมุดสูญหายให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่หนึ่ง พร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบันทึกข้อมูลและรับรองสำเนา เจ็ด กรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานบริษัท ต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนที่มีรายได้ประจำ สลิปเงินเดือน หรือเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนาม แปด สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่ง หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงตนของผู้รับรองที่หนึ่งและผู้รับรองที่สอง โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด รับ หกร้อย บาทต่อเดือนจนถึง หก ขวบ รับลงทะเบียนตลอดทั้งปี คุณสมบัติเบื้องต้น หนึ่ง เด็กแรกเกิดมีสัญชาติไทย เกิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป สอง ฐานรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี เอารายได้รวมทั้งครัวเรือน หนึ่ง ปี หารจำนวนคนในครัวเรือน สาม มีหรือไม่มีประกันสังคม หรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ลงทะเบียนได้ สี่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีก็ได้ ห้า หญิงตั้งครรภ์อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สามารถลงทะเบียนได้ หก บุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะ ถือเป็นผู้ปกครองเด็ก สามารถลงทะเบียนได้เช่นกัน หมายเหตุ มารดาที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียน รอคลอดก่อน สถานที่รับลงทะเบียน กรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนที่สำนักงานเขต เมืองพัทยา ลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาค ลงทะเบียนที่อปต.หรือเทศบาล หลังจากลงทะเบียนโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแล้ว เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจะดำเนินการดังนี้ หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับคำร้องขอลงทะเบียน ส่งเรื่องให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่รับคำร้อง สอง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พิจารณาและวินิจฉัยภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ทำการบันทึกข้อมูล สี่ กรมกิจการเด็กและเยาวชนประมวลผลตรวจสอบอนุมัติข้อมูลผู้มีสิทธิ์ให้กรมบัญชีกลาง ห้า กรมบัญชีกลางตรวจสอบสถานะรายบุคคล และดำเนินการจ่ายเงินตามหลักเกณฑ์ตามกระทรวงการคลังกำหนด ข้อควรรู้ การเช็คสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ต้องเข้าเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน อยากเช็ควันจ่ายเงิน ต้องเข้าเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง ถ้าเช็คจากเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนแล้ว ยังติดขัดปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะไม่สามารถเข้าเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง เพื่อเช็คยอดเงินและวันที่รับเงินที่โอนให้ได้ หากมีข้อความระบุว่ามีสิทธิ์ แสดงว่ามีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หากมีข้อความระบุว่าโอนไม่สำเร็จ อาจเป็นเพราะยังไม่ถึงกำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชี ให้ผ่านพ้นวันที่โอนเงินเข้าบัญชีก่อน จึงตรวจสอบอีกครั้ง หากเดือนนี้ไม่มีข้อมูลวันโอนเงินเข้า อย่าเพิ่งตกใจ อาจเป็นเพราะยังไม่ถึงกำหนดโอนเงินในเดือนนี้ ควรรอให้ผ่านวันโอนเงินเข้าบัญชีก่อน ค่อยตรวจสอบอีกครั้งเช่นกัน หากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ จะปรากฏข้อความไม่พบสิทธิ์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.ทุกจังหวัด ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โอ เอส ซี ซี โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำนักงานเขตในกรุงเทพ เมืองพัทยา อปต.เทศบาลบอกเล่าความ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ